เจ็บแต่ส่วนเจ็บล้วนเจ็บนะ ต้องสูญเสียคนรัก คนรักเธอมาจากไป ตัวฉันผิดหวัง ต้องนั่งน้ำตาตกใน เสียหายเสียใจ ทำไม ใจเธอเรรวน ยามรักกันสองเรานั้นแสนนุก แต่ตอนนี้ฉันทุกข์ ฉันทุกข์อยู่เพียงแต่ส่วน ความคิดสับสน วุ่นวายจิตใจปั่นป่วน นั่งนึกทบทวนทำไมเธอจึงรวนเร เรารักกันมา ฉันนั้นไม่เคยทำผิด ห้าม สักที คิดนอกใจเกเร ซื่อตรงต่อเธอ รักเสมอด้วยความทุ่มเท เมื่อเธอมา ห่างเหิน ฉันเองก็ต้องเสียใจ เจ็บแต่ส่วนเจ็บล้วนล้วน เจ็บแน่ จากฉันไป ได้แฟน มีแฟนคนรักคนมา ตัวเธอสุขี เปรมปรีมีโชคมีชัย ตัวฉันเสียใจ รับไป เจ็บเพียง แต่สู้
ฉันนั้นไม่เคยทำผิด ห้ามไป สักนิด คิดนอกใจเกเร ซื่อตรงต่อเธอ รักเสมอด้วยความทุ่มเท เมื่อเธอมาห่างเห ฉันเองก็ต้องเสียใจ เจ็บแต่ส่วนเจ็บล้วนๆเจ็บแน่
จากฉันไป ได้แฟน มีแฟ คนรักคนใหม่ ตัวเธอสุขี เปรมปรีมีโชคมีชัย ตัวฉันเสียใจ รับไป เจ็บเพียง แต่สู้
เชิญครับ พิมพาพรศิรินะครับผม นะครับเป็นไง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 พี่หนูแดงครับเป็นไงบ้างคนนี้
จ๋า เสียงเพราะค่ะร้องแล้วเสียงเพราะอยู่แล้ว
ครับ
แก้วเสียงเขาดีอยู่แล้ว
ออกมาปุ๊บนี่เหมือนแม่กับลูกเลย
อืม อืม เอาเหรอคะ
ไม่แต่พี่พิมพาดูเป็นลูกเนาะเขาเป็นแม่
อ๋อ อ๋อพูดดี
อ้าว
เขาก็ตัวเล็กกว่าเยอะ
อาจจะอ๋อได้เปรียบตรงตัวเล็ก
ใช่
แต่สังขารไม่ได้ใช่ไหม
มันขี่ตัวยายเซียง
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
แกต่อมันขี่ตัว
อ๋อ
แนะนำตัวนิดนึง
เข้าใจไหมคะว่าขี่ตัว
เขาพูดให้คนแก่ชื่นใจ
ไม่ถามนิดนึงเจ็บแต่สวนเป็นเพลงน่าจะเป็นคนแต่งน่าจะเป็นคนใต้
ไง เป็นคนใต้ค่ะ
คนใต้ไม่ใช่คนใต้นะ
คนใต้ค่ะ
เจ็บแต่สวนแปลว่ายังไงฮะ
เจ็บแต่สวนเจ็บแต่สวนเจ็บคนเดียว
อ๋อเจ็บมาคนเดียว
เจ็บคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
เจ็บคนเดียว
อันนี้เจ็บแต่สวนอันนู้นน่ะสวนแล้วเจ็บ
ฮะ
โอ้โหเฮ้ย
อ่ะต่อ
เป็นสำเนียงเพลงใต้นะ
เป็นดาว เป็นดาวประชันที่เดินทางมาจากที่
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวสอนสวรรค์สังกัดกลางนะคะชื่อ
จากไหน
ครับ
เล่นชื่อลูกศรค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมา
โอ้ยโคราชเยอะเนาะวันนี้
ใกล้กันใกล้กัน
รู้สึกยังไงบ้าง
ใกล้กัน
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มีโอกาส
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็ฟังผลงานของพี่หนูแดงมานะคะคุณแม่ก็ชอบค่ะ
อืม นู่นเห็นไหมรุ่นคุณแม่ชอบ
หนูเกิดทันเหรอ
ทันค่ะ เพลง
หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็มีหลายเพลงหนู20ค่ะ
โอ้ย
20
20
ตอนนี้ก็28เอง
เออ
ถ้าหนู 20 พี่ก็น่าจะ 25 26อะนะจ๊ะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน เออนั่น
อ่ะลูกศร
ค่ะ
บอกคนทางบ้านนิดหนึ่งว่าการเข้ามานี่กระทบไหล่ศิลปินอย่างเงี้ยยากไหม
ฮะ
ไม่ยากค่ะ
อ่ะลูกศรเข้ามายังไง
อาจารย์พามาค่ะ
โอ้
นั่งรถมาสิคะ
ก็คือ
เดี๋ยวนี้ไม่ยากไงนั่งรถมา
ขอโทษค่ะ
ก็จะ
เอาละครับดาวประชันผ่านไปไม่จำเป็นว่าจะต้องเสียงคว้ารางวัล
จบคำถาม
ฮะ
ค่ะ
นะฮะเป็นใครก็ได้ที่คุณมีความใฝ่ฝันอยากจะมาร้องประชันใกล้ชิดกับศิลปินนะ
ฮะ
ใช่
แดนประชันละฮะ
แดนประชันนะฮะเดี๋ยวพี่เต๋อยืมไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับ
นะแดนประชันจากโรงเรียนอะไรครับ
เชิญครับเชิญครับ
โรงเรียนวัดแพร่สุ
ทีมงานขอถามนิดนึงค่ะขอถามนิดนึง
พี่ถามคนนี้ดีกว่าหนูทีมอะไรครับ
เฟี้ยวฟ้าวสาวสวย
แล้วทำไมเพื่อนไม่มีแรงเลยฮะ
ครับผม
มาลูกเฟี้ยวฟ้าวสาวสวยนะฮะ
เดี๋ยวพระยาสุเรนมากี่ทีมเหรอ
มาทุกทีม
3ทีมเหรอลูก
ที่โรงเรียน
เพราะว่าพี่อย่าลืมว่าน้ำท่วมยังไม่ได้ตังค์ต้องรีบมากัน
ที่โรงเรียนผลิตแดนเซอร์เยอะ
นะเข้าใจไหม
คืองานแถวนั้นเยอะไง
เออ
อ๋อ
ผลิต
ใช่
โอเค
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
ถ้าพี่ดาวจะไปโชว์อยู่ตรงแยกกีบหมูไปได้เลย
เก่งเก่ง โอเคนะรออยู่
นะฮะ นะฮะ
โอเคขอบคุณไปยังคุณครูด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับโรงเรียนพระยา
ขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณค่
สุเรน
ะ
ะ
เราอยากเห็นว่าแดนเซอร์เนี่ยมาหลากหลายเช่นแดนเซอร์ที่เป็นรุ่นคุณป้า
อ๋อ
ฮะ
แดนเซอร์รุ่นคุณลุงอย่างเงี้ยนะฮะมาได้เลยเชียร์รำวงอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
โอ้
อ่า
รำวงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วถ้าเกิดมาแล้วแกตายในรายการเราทำไงอ่ะ
เราก็เผาฮะ โอเคนะฮะขอบคุณแดนซ์ประชัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้องๆมาอยู่ตรงนี้หน่อยมา
อ่ะ ครับผมไปพักผ่อนก่อนนะฮะคุณน้องนี่
ฮะ
วันนี้เป็นวันที่2ของสัปดาห์นะครับเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีซองนะฮะว่าจะเมาเรื่องอะไรเชิญนะศิลปินฮะใครจะเป็นคนเลือกซองครับแล้วมาเมากัน
แล้ว เราเลือกกัน